บิสมิลลาฮิ ррахмани ррахим Salaam alaikum warahmatullah wabarakatuh สามสิ่งจากนาบีทำทันทีก่อนนอนอันนี้เป็นสิ่งที่มุสลิมควรที่จะปฏิบัติก่อนนอนนะครับประการแรกก็คือการอาบน้ำละหมาดการอาบน้ำละหมาดเดยดูเหมือนว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำง่ายนะแต่จริงๆแล้วคนที่สามารถจะ <c oughs> รักษาน้ำละหมาดได้ ท่านนาบีโอลาลัวสำเนาบอกว่าวะลายูฮาฟิซุอัลลูดูอิลลามุมินจะไม่มีใครรักษาน้ำละมหมาดได้นอกจากผู้ศรัทธาเท่านั้นหมายถึงผู้ศรัทธาเนี่ยเขาตื่นเช้าขึ้นมาเขาสิง่งแรกที่จะทำก็คืออาบน้ำละมหมาดแล้วเวลา <c oughs> ระหว่างวันที่เขาเสียน้ำละมหมาด เขาก็จะอาบน้ําละหมาดเสมอไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ําหรือเสียน้ําละหมาดในขณะที่เขาอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านก็ตามดังนั้นผู้ศรัทธาถ้าเขามีอาวุธเสมอพร้อมที่จะละหมาดต,ตลอดเวลาหรือพร้อมที่จะรำลึกถึงละอกซุปอาหารอหัวตาตลอดเวลาอันนี้คือข้อได้เปรียบและตั้งแต่เช้าเขามีน้ำละหมาดจนกระทั่งก่อนเข้านอนเขาก็มีน้ำละหมาดเช่นเดียวกันดังนั้นนี่คือข้อแรกที่เราควรจะทําซึ่งมาจากสุนนะของท่านนบ,บีโซลลอหัวอะไรซัมเรากําลังนอนในสภาพที่ มีน้ำละหมาดและเมื่อตื่นนอนมาหลังจากกำลึกถึงล็อคสุบฮานะหัวตาด้วยการตื่นนอนดูอาตื่นนอนแล้วสิ่งแรกที่ทำถัดจากนั้นก็คือการอาบน้ำละหมาดเพื่อจะมาละหมาดนั่นเองประการที่สองที่เราควรทำก่อนนอนทันทีนะครับก็คือการดูอาก่อนนอนดูอาก่อนนอนมีหลายบทมากจะเป็นบทคลาสสิกที่เราท่องจำกันบิสม um ah ิกลลอหุมมะมูตุอัคยาก็ดี โดยพนามขอรอที่ฉันจะเสียชีวิตก็คือการนอนหลับเท่ากับการเสียชีวิตหรือฉันจะมีชีวิตการตื่นนอนเท่ากับการมีชีวิตฟื้นคืนชีพขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งหรือจะเป็นการกล่าวสามกุลกุลหัวล้อหัวฮัทวิธีการคือการเป่าที่มือหนึ่งครั้งแล้วกล่าวกุลหัวล้อหัวฮัดกุลอาอูดุบิรบินฟะลักกุลอาอูดุบิรบินนัสเสร็จแล้วรูปที่ใบหน้ารูปที่ศีรษะรูปที่ตัวทั่วไปนี่นับเป็นหนึ่งครั้งแล้วก็เป่าที่มืออีกครั้งหนึ่ง แล้วกล่าว3ามกุ้นทําแบบนี้เป็นรูปแล้วก็รูปทั่วตัวเป็นครั้งที่2แล้วก็เป่าที่มืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็กล่าว3มกุลนะฮะแล้วก็รูปที่ตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3ก็เป็นสิ่งที่ทําได้หรือจะเป็นบทอื่นๆนะครับกล,ล่าวสุฮานัลลอสายสามครั้งอัลฮัมดุล,ลิละสายสามครั้งอัลลอฮฺหักบัรสามสิครั้งก่อนนอนอันนี้เป็นดุอาที่ท่านนาบีซอลลอห์ซัมซอลลูกสาวของท่านคือท่านหญิงฟาติมา ราดิอัลลอฮุอันหาและท่านอาลีบูบบีตอเล็บเราดิยัลลอฮุอันฮุให้ปฏิบัติก่อนนอนก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะนํามาปฏิบัติก่อนนอนจะเป็นบทใดก็ได้บางบทก็ได้หรือจะเป็นหลายบทก็ได้เช่นเดียวกันนี่คือกิจกรรมที่สองที่เราควรทําคือการกล่าวดูอา์ก่อนนอนและสิ่งที่สที่เราควรทําซึ่งมาจากซุนนะอัท่านนบีศ็อลลอหุอัลสัมก็คือการตั้งใจการเจตนาจะตื่นขึ้นมา ละหมาดจะเป็นละหมาดสุภีอันนี้เป็นอย่างน้อยที่สุดหรือจะเป็นละหมาดตะฮัดยุดธนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาไม่ใช่นอนแล้วก็นอนการเปล่าการนอนของผู้ศรัทธาด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เขานอนต้องการที่จะให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อตื่นขึ้นมาทําอิบาดะซึ่งแรกที่ทําคืออะไรสิ่งสุดท้ายที่ทําก็คืออัามละหมาดดัอาแล้วก็นอนในสภาพที่ตั้งใจว่าจะตื่นนอนขึ้นมาในการละหมาด พอตื่นนอนขึ้นมาสิ่งแรกที่ทำก็คือการระลึกถึง,อ,อ,หาหางอัลลอฮฺสุบฮานุฮะตลอาอ่านละลาัตแล้วก็ละหมาดนะครับดังนั้นนี่คือชีวิตของผู้ศรัทธ,ธาที่การนอนในเวลา8ชั่วโมง6ชั่วโมงหรือกี่ชั่วโมงก็ตามที่เราจะนอนในยามค่ำคืนจะไม่เสียหายแต่อย่างใดแต่การนอนของเราจะกลายเป็นอิริาดานบะ์ เพราะเราได้นอนตามสุมนัขท่านอับีสอลอหัวสำถเราคิดดูนะถ้าคนนอนสมมติ8ชั่วโมงเนี่ยมันเท่ากับ1ใน3ของวันถ้าคนมีชีวิต60ปีเท่ากับเขานอนไป20ปี20ปีมันจะสูญเปล่าถ้าหากเราไม่ได้นอนตามสุมนัขท่านอับีสอหลอหัวเลยสลถมแต่ถ้าหากเรานอนตามสุมนัขท่านนบีแบบนี้แล้วการนอนของเราทุกคืนทุกคืนทุกวันเนี่ยมันจะเท่ากับได้รับผลและบุญจากอัลลอฮ์สุบฮานหัวแต่ลาใครสนใจเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับผมทํา บทอสการ์ยามเชา้ายามเย็นฉบับไข้ครวนนะฮะมีทั้งแบบปกแข็งแล้วก็แบบปกอ่อนนะครับที่น้องสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นี่หนาเตอะเลยนะครับเล่มนี้ก็จะมีบทรำลึกถึงรอยยามเชา้ายามเย็นแล้วก็ก่อนนอนผมรวม44บทด้วยกันพร้อมกับบทเรียนนะแล้วก็แต่ละบทรำลึกเนี่ยก็จะมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นคําต่อคําแยกเป็นสีเพื่อเราจะได้ศึกษาได้แบบ แบบเป็นคําต่อคําต้องการจะรู้ภาษารับท่องจําได้แบบง่ายได้ผมรวมมาอยู่ในเล่มนี้ถ้าเป็นแบบปกอ่อนราคา9 9 0บาทถ้าพี่น้องสนใจพี่น้องเ F มานะค่าส่ง50บาทหรือจะเป็นแบบปกแข็ง1490บาทค่าส่งอีก50บาทเช่นกัน1 4 9 0นานะแต่ปกแข็งเนี่ยจะได้แถมนี่อัสการฉบับพกผานี้ราคา195บาบาทแถมฟรี พร้อมกับถ้าพี่น้องสนใจ5ท่านแรกนะผมแถมคอร์สสำเร็จทุกทิศเพราะชีวิตมีอัศการคอร์สนี้มูลค่า3,900บาทให้เฉพาะ5คนแรกที่พิมพ์คำว่าสนใจฟรีคอสนี้สามารถลงเรียนได้ทันทีเฉพาะปกแข็งอย่างเดียวนะ9 4 9 0บาทเข้าส่งห้บาทแถมเล่มนี้แล้วนะครับแล้วก็5ท่านแรกจะแถมคอสมูลค่า3 9 0 0บาทถ้าใครสนใจพี่น้องพิมพ์ว่าสนใจมาแล้วก็เดินชอละ ทีมงานจะได้ติดต่อกลับครับอย่าลืมนำสามข้อนี้เอาไปปฏิบัติแล้วการนอนของเราจะมีคุณภาพมากที่สุดตลอดทั้งคืนด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺ سبحانه และก็ุตะอาาครับัลอัลลยกุมะเราะมฺมุลลอฮ์วะบเรากาตุฮ